การตั้งค่าบริษัทประกันที่เปิดขาย สังเกตแถบด้านซ้ายมือจะมีเมนูจัดการข้อมูลตั้งค่า เราทำการคลิกที่เมนูจัดการข้อมูลตั้งค่าได้เลยค่ะ เลื่อนเมาส์มาด้านล่างจะมีเมนูบริษัทประกันภัย เราทำการคลิกที่เมนูบริษัทประกันภัยได้เลยค่ะ ระบบจะแสดงรายการบริษัทประกันภัย โดยบริษัทประกันภัยนี้คือบริษัทประกันภัยที่ทางร้านทำไว้ขายให้กับลูกค้า โดยบริษัทประกันภัยที่แสดงอยู่นี้ระบบทำการเพิ่มไว้ให้แล้วบางส่วนค่ะ กรณีที่ไม่มีในระบบจะมีปุ่มเพิ่มอยู่ทางด้านขวามือ เราทำการคลิกที่ปุ่มเพิ่มได้เลยค่ะ ระบบจะแสดงหน้าเพิ่มบริษัทประกันภัย เราสามารถทำการเลือกบริษัทประกันภัยที่ต้องการเพิ่มได้เลยค่ะ ช่องสาขาเราสามารถทำการเลือกได้มากกว่า 1 สาขาค่ะ ตัวอย่างนี้เราเลือกสาขา 1 ในส่วนของรหัสบริษัทและชื่อบริษัทระบบจะมีมาให้อยู่แล้วค่ะ เบอร์ติดต่อหากไม่ทราบทำการคลิกปุ่มไม่ทราบสีดำด้านขวามือ หากทราบเบอร์ติดต่อเราทำการกรอกเบอร์ติดต่อได้เลยค่ะ ตรวจสอบข้อมูลให้ครบถ้วนจากนั้นกดปุ่มบันทึก บริษัทประกันภัยที่เราเพิ่มก็จะถูกเพิ่มเข้ามาในหน้ารายการบริษัทประกันภัยค่ะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ